สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาชวนทำอาหารเช้า สาม นาทีค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าอร่อยดี มีประโยชน์ ทำง่าย และที่สำคัญใช้เวลาในการทำน้อยมากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ อาหารเช้าของเรานะคะ ก่อนจะรับชมขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามกันด้วยนะคะ ไปดูส่วนผสมกันค่ะ ประกอบไปด้วยขนมปังนะคะ วันนี้เราจะทำสองชุดนะคะ เราใช้สี่แผ่นนะ อันนี้ไข่ไก่เราใช้เบอร์สองค่ะ แล้วก็แฮมสองแผ่นนะคะ ในส่วนในนี้ก็คือมอสซาเรลล่าชีสนะคะ ใบไทม์ค่ะ สามารถซื้อได้จากแมคโครและร้านอื่นๆนะคะ เกลือค่ะ พริกผงนะ และก็พริกไทยป่นนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกเลย เดี๋ยวเราจะตัดนะคะ ขนมปังออกให้เป็นช่องสำหรับที่เราจะเทไข่ลงไปนะ ตัดเป็นช่องแบบนี้ได้เลยง่ายๆ นี่ค่ะ เราก็จะซ้อนกันแบบนี้นะ ให้เกิดช่องว่างนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็จะซ้อนกันแบบนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะใส่ไข่ลงไปในช่องว่างตรงนี้นะ นี่เลยค่ะ อาจจะคนเล็กน้อยนะคะ แบบนี้ได้เลย จะมีซึมๆออกนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่แฮมลงไปค่ะใส่มอสซาเรลล่าชีสนะคะ ข้างบนแบบนี้เลย ใบไทม์ค่ะ ตามความชอบเลยนะคะ มากน้อยตามความชอบได้เลย เกลือเล็กน้อยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ใส่ไข่นะคะ ใส่เฉพาะแฮมแล้วก็มอสซาเรลล่าชีสพอดี แต่พอเราใส่ไข่ลงไปนะคะ รสชาติจะจืดไปนิดนึงนะ ก็หลังจากนั้นก็เติมนะเกลือเล็กน้อย พริก แล้วก็พริกไทยป่น เข้าเตาอบได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้ไฟแรงนะคะ กดไปที่ สาม นาทีเองนะคะ สาม นาทีนี้ใช้เวลาแป๊บเดียวเองค่ะ นี่เลยค่ะ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่โชว์หน้าชีสเยิ้มๆนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าลืมนะคะ ลืม นี่ค่ะ ข้าง ข้าง ข้างในจะเป็นแบบนี้นะ ลืมจริงๆนะคะ รอบนี้ ทำกินหลายรอบแล้วนะคะ พอมาทำก็เพลินนะคะ ก็ปิดหน้าไปเลย นี่แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ อร่อยดีมีประโยชน์มากๆค่ะ เดี๋ยวไปดูสิ อ่า เราก็จะได้ชีส มอสซาเรลล่าชีส เยิ้มๆแบบนี้นะคะ นี่อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมไปทำทานกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ